ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງທັອບຖິ່ນສະຫວັນ. <laughs> ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ สาวดอนกับน้ำฝนสิพาพี่น้องเข้ามาเลาะป่าเลาะดงเด้อมื้อนี้ เตรียมเครื่องเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ป่าแล้วเนาะ ย่างมาได้ประมาณกิโลปลายแล้วเนาะพี่น้อง จากเฮือนมา สิพากันมาเก็บเห็ดเนาะ หลังจากฝนตกก็เห็ดก็คือสิเริ่มออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันว่าเห็ดอยู่ทางฝั่งลาวสิออกแล้วบ่เนาะ
ไปกันเลยพี่น้อง
ไปนำกันเลยพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง พาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศอยู่ในป่าหาเห็ดพี่น้อง ฝนตกแล้วเฮาก็มาหาเห็ดบัดนี้ ฮอดยามละดูเห็ดเลยพี่น้อง เข้าหาอาหารป่า จักหน่อยนี่เห็ดปวกออกแฮงสิม่วนพี่น้อง แต่ตอนนี้นะเห็ดปวกยังบ่ออก เฮากำลังมาหาเห็ดอัน เห็ดผึ้ง เห็ดอันสะคามเนาะ ตอนนี้มันกำลังออก แต่ก็บ่หลาย พอได้แกงอยู่นี่ ได้เห็ดเฒ่าก็ยังดีได้เนาะพี่น้อง ไคกว่าได้กะต่าเปล่าเมือว่า ว่าซั่น เคลียร์หา เคลียร์หาน้ำฝน ฝนถือกะต่า สาวดอนเป็นมือกล้องมื้อนี้
ตามมาเลย ตามมาเลย
พ้อเห็ดให้ทานแหน่เถิน คือสิดีใจเนาะพี่น้อง พอได้เมือแกงสู่ยายเฒ่ากิน โอ้ ตายตาย อย่าไปสับได้ มันบ่ทันได้แก่ หมากนัดป่า
ก็เป็นสีอย่างเงี้ย
เออ หมากนัดป่าอันกันแนวนั้นแหละ เสียงรถตอกๆ เขาเจ้าขึ้นดงเลยพี่น้อง เฮาหาอยู่ใกล้แคมทาง หมุ่นเข้าป่ามันก็สิฮกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ป่ากกหมากนัด ไปยัง หัวหน้าทีมนำหน้าเลยพี่น้อง สองคน
ไม่ให้ดู
เคยมา มาแต่ค่ะตะกี้เหรอ เข้ามา เข้ามา เนี่ย มึงในตีนโพนคือเห็นเห็ดขาวๆ หน่อยหนึ่งเด้อ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มันเห็ดหยัง เสร็จแล้ววะ ฮะ แม่นนี่เด้อฝน บ่แม่น เห็ดผีเบื่อ
เห็ดปวก
เห็ดผีเบื่อ โอ้ย หมุนไปเลย หมุนไปเลย โอ้ น้ำย้อยปอกแปกปอกแปกอยู่พี่น้อง เด้พี่น้อง ได้แล้วดอกหนึ่ง เออ นี่ เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง ก็เอาเบิดนะ ย่างมาจะสิตำดอกเห็ดนี่ ได้ดอกหนึ่ง ฝนกำลังเก็บเห็ดหูหนูอยู่พี่น้อง ฝนตกกะเห็ดมันก็เริ่มออกเนาะ นี่เห็ดหูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนูมันอยากเฒ่าแน่ ยามันเก็บใส่กัน เอาไปแกงใส่กันเนาะ
เนาะ เห็ดนะ
อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้ว
เย็นๆ เนาะ
อ่ะ ป้าเอาเสียม เอาอันผ้ามีดซะนี่ ไว้ได้เขาจะไปป้าได้ยานนะ
เอิ้นก็ได้ค่ะ บ่ให้เอิ้นชื่อ
หึ
บ่ให้เอิ้นชื่อ
เพิ่นว่า
บ่ให้เอิ้นชื่อ
เนาะ
ป้าเอิ้นชื่อ น้องก็สิฮู้ปูบอะ
โอ้ย มันกินบ่ได้ไอ้นั่นน่ะ เห็ดผีเบื่อ <laughs> มันบ่แม่นเห็ดกินละ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็แดดออก
มาหาเห็ดมื้อนี้ บ่จักว่าสิได้หรือบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
ดีๆ แม่
เห็ดสะคามแล้ว
โอ้ย งามเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อนี่ พู้น ข่อยสิโง่อีกน้องแหละนี่ ป้า ดอกใหญ่น่ะ นี่
โอ้ ดอกใหญ่ของน้ำฝนได้
ของน้ำฝนน่ะดอกน้อยอะ
แม่น
นี่มันมาเต่าก็เลยเนี่ย มึงเนี่ย แม่นบ่เฮ็ดเนี่ย เออ มึงเนี่ย
เห็ดเฒ่าพี่น้อง
โอ้ มึงเนี่ย มึงเนี่ย แต่เสียดายเนาะ มึงเนี่ย คนบ่มาน่ะพี่น้อง เฒ่าเบิด เสียดายเด้
ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ฝนเอาเบิดแล้วเนาะ เอาเห็ดนี่นะเอื้อ เอื้อเป็นเนี่ย
ตัดออกสิ
ฝนตกปวกก็หลายเนี่ยได้พี่น้องมึงเนี่ย หยาบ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 อยู่ อุ้ย ปวกหลายอีหลีพี่น้องเนี่ย บ่มีพี่น้อง ย่างมานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วได้เห็ดสามดอกเนี่ย
ชั่วโมงละสามดอก
น้ำมันน้ำเนื้อนี่
น้ำค่ะ
พอดีกินเย็นนะ เห็ดสะคามพี่น้องมึงเนี่ย ป้า ดอกเบิ่มเทิมนี่ป้า ตัดเอาเลยแม่ ตัดเอาตีนมันอย่าลุกขึ้นมาเบิด
ดอกบุ้งบกกันแล้ว
ผู้ใดเพิ่นเอาฮอดฮากฮอดโคนเด้อพี่น้องแน่ ตัดออกแน่ เออ เชื่อ เชื่อ เบิ่งแน่ พ่นมาเบิ่งแน่ ป้า งามเด้อพี่น้องเบิ่งแน่
ดอกหนึ่งน่ะ เพื่อเพิ่นสิลุกได้ เพิ่นน่ะเฮ็ดดอกหนึ่ง ลุกค่ะ เฮ็ดดอกหนึ่ง เห็ดปวก เอ้ย มันเห็ดปวก เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง อุ้ย มันเฒ่า
มันหัก
หักกะป้ามาหั่นล่ะ
เห็ดเผาดู
ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ได้แม่เนาะ คือสิคักเนาะ
โอ้ งาเห็ดขนาด ผ่าออกแบบมาตรฐาน ผ่าออก
เก็บผักติ๋วก่อนพี่น้อง มึงเนี่ย งามงาม ไปแกงใส่เห็ด ผักติ๋วขาวนี่ ถ้าขั่วมีอะนะ ขั่วเส้นเฟ้อแล้วก็กินกับมัน
ได้สิวะ
โอ้ย แห้งแซ่บ ผักติ๋วนี่เนาะ ขั่วเฟ้อโลนึงนี่เนาะ
ถึงหัวนำเด้อ
แซ่บขนาดนี้นี่
เมื่อขั่วบ่
กินกับผักติ๋ว โอ้ กำลังพากันเอาไข่มดแดงพี่น้อง เออ เอามดแดงเนาะ เอาไปเมือไว้เฮ็ดส้ม เมือไว้ใส่ อุ้ย งาคักอีหลีมันแน่ ไข่มันน่ะ ป้า คักอีหลี
อดทน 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 อดทนไว้ก่อน อดทนไว้ก่อน
<laughs> สู้ต่อไป เอาอีกฮังที่สอง คือเพิ่นสิเอามาใส่ก้อยปลาพี่น้อง คักเด้ ป้า คักเด้
ตัวนี้ฮังอยากห่างแล้วพุ่นเด้อ
นี่ ได้หลายเติบเนาะ ป้า มาสรุปพี่น้อง มาสรุปเห็ดมื้อนี้เนาะ ตัวนี้กะต่าของป้าดาว ของเอื้อยดาวนี่ หลายเติบ แม่นบ่ กะต่าข่อยเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ย หลง
บอกไป
เออ หลงกะต่า กะต่าคือกันพี่น้องเด้ ตัวนี้กะต่าของสาวดอนนี่นะ เบิ่ง ป้า เห็ดพระราชทานนี่พี่น้อง <laughs> เออ ว่าก็เอื้อยดาวพากันเอาให้นี่ จุเพิ่นกินหลายเทื่อแล้ว จุเพิ่นว่า ก็เลยเอาให้มาแกง ตัวนี้กะต่าของเอื้อยดาวตัวนี้ หลายเติบคือกัน มีแต่เห็ดเผิ้งพี่น้องนี่ พี่น้อง ตอนนี้เนาะ จุเฮาก็พากันออกมาตั้งแต่เก็บเห็ดแล้วเนาะ พากันออกมาแต่ป่าแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วเนาะ พากันมาตั้งแต่ 6 โมงเนาะ ก็พากันได้เห็ดผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ จุเอื้อยเพิ่นก็เอาเห็ดให้สาวดอนนำ เพราะว่าของสาวดอนมันบ่พอแกง เพิ่นก็เลยแบ่งให้ พอได้เมือแกงกินตอนเที่ยงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามชมคลิป ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องท็อปทินสวรรค์แหน่เด้อพี่น้อง ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย กลับแล้วพี่น้องวันนี้ พากันย่างเมือแล้ววันนี้